สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนนะครับ ผมน้าเอกนะครับ จากช่องรอกตกปลามือสองญี่ปุ่น Shimano Daiwa Abu นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวรอกขายเหมือนเดิมนะครับ เป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับ เป็นสินค้ามือสองญี่ปุ่น สภาพก็ยังโอเคดีนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้ดีนะครับนะครับ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องล้างนะครับ ผมเช็คระบบมาแล้ว ผมเช็คระบบมาแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่ามันยังเนียนดีอยู่นะครับ ผมแค่เปิดฝา ห้องเครื่อง แล้วก็เติมจาระบีที่เฟือง เท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้ล้างเหมือนกันนะครับ แกะมาสวยนะครับ แกะมาสวยนะครับ แกะเฟืองมาแล้วภายในไม่สกปรกนะครับ สวยสะอาดสะอ้านนะครับ มาดูร่องรอยกันก่อนครับ เพราะว่ามันเป็นมือสองนะครับ นาๆค่อยๆพิจารณากันนะครับผม ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู หลายๆมุมแสงนะครับ พลิกไปพลิกมาช้าๆนะครับ ด้านตีนรอกด้านล่างก็สวยนะครับ สังเกตนะครับเนี่ย ด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับถลอกนะครับแถวๆนี้แถวๆนี้นิดหน่อยนะครับ ด้านบนนะครับ พลิกด้านข้างนะครับ ฝาปรับหน่วงนะครับ ฝาด้านปรับหน่วงนะครับ รอยขนแมว รอยขีดข่วน ก็พอมีนะครับ พอมีนะครับ ด้านบนเป็นรอยตามดจุดๆนะครับ รอยขีดข่วนนะครับ ด้านหลัง แป้นกดสวยนะครับ ตีนรอกไม่มีรอยนะครับแกนไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็ ยางกันลื่นก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ ดูนะครับ ยางกันลื่นนะครับ ตัวนี้มีสายฟูโรคาร์บอนติดให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่สายเอ็นธรรมดานะครับ เป็นฟูโรนะครับ ยังใช้งานได้ดีนะครับ ไม่กรอบนะครับ ตีไปนี่วัดปลานี่ตึงนะครับ ไม่เหมือนเอ็นนะครับ เอ็นนี่จะยืดยืดจะแบบย้วยๆนะ อันนี้ จะเหมือน PE เลยครับ การวัดปลาจะตึงเหมือนกันเลยครับ ใช้ดีนะครับ ผมชอบนะสายนี้นะ ติดไปด้วย ฝาฝั่งห้องเครื่องนะครับ โลโก้เมทาเนียม mg นะครับ Shimano ครับ ไม่มีถลอกนะครับ สีแลกเกอร์ก็ยังเงาเงาดีอยู่นะครับ วิบวับวิบวับ แขนรอกสวยนะครับ ไม่มีรอยนะครับ แขนรอก knob เดิม ไม่เหนียว ไม่เหนียว ลูกปืนก็ความลื่นอันนี้หนืดๆหน่อยแต่ก็ พอประมาณนะครับอันนี้ก็ลื่นๆนะครับ นี่นะครับด้านฝานอบ ชัดไหมโฟกัสไหมนี่ แบบนี้แบบนี้ เขียนว่า 6.2 นะครับเกียร์นะครับ ด้านบน ด้านล่างนะครับ ไม่มีรอยนะครับด้านล่างสวยขาลอกสวยนะครับ เจแปนนะครับตัวนี้ก็เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ เฟืองนะครับไอเฟืองไออะไรนะเฟืองสับปะรดนะครับผมก็ ป้ายจระบีเหลวเติมไปให้แล้วนะครับ เติมไปให้แล้วนะครับจระบีไม่ขาดนะครับทั้งชุดเกียร์ทั้งชุดเฟืองจระบีไม่ขาดแล้วนะครับ ก็ถึงบอกว่า เอาไปใช้งานได้เลยนะครับหมุนซ้ายรอบ6เฟืองไม่ขึ้นมือ ตีแขนเปล่าลื่นแบบนี้นะครับตีแขนเปล่า เอ้ยเสียงสายเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคเงียบกริบ หมุนลื่น ลูกปืนเดิมนะครับเดี๋ยวจะเปิดลูกปืนกับสปูลให้ดูนะครับทดสอบความลื่นก่อนนะครับ แบบนี้ลื่นดีนะครับ ระบบเบรกมีคลิกเสียง ระบบปรับคอนไม่มีนะครับเงียบๆนะครับ คลิกเสียงนะครับเบรกใช้ได้ปกตินะครับไม่ติดไม่ตายนะครับ ตีแขนเปล่าแบบนี้ เดี๋ยวจะเปิด สปูลให้ดู ชุดนี้ก็ป้ายจระบีไปให้แล้วนะครับจุดหมุนจุดอะไรต่างจุดต่างๆนะครับผมเช็คจระบีให้หมดนะครับ ลูกปืนเดิม สปูลฝั่งนี้นะครับสวยนะครับเม็ดลามีเต็ม6เม็ด ขอบสปูลสีไม่ถลอกนะครับเดี๋ยวค่อยๆหมุนดูนะครับ ไม่บุบไม่บิ่นนะครับสีไม่ถลอกนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แกนนะครับไม่คดนะครับตรงดิกตรงดิก ภายในแบบนี้ ตรงนี้เฟืองสับปะรดป้ายให้แล้วนะครับจระบีนะครับ เดี๋ยวลองหมุนดู นี่ผมปิดเม็ดลาทุกเม็ดนะครับ ก็จะลื่นได้สุดๆประมาณนี้นะครับ เวลานาๆไปใช้งานก็ ไปไล่น้ำหนักเหยื่อเอานะครับเปิดทีละเม็ด2เม็ดก็ว่ากันไปนะครับ อีกทีตีแขนเปล่า สนใจตัวนี้ก็ทักมาได้นะครับราคา 3,100 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับหมุนซ้ายรอบ6นะครับ เมื่อ2วันที่แล้วนี้ผมก็ขายไปตัวหนึ่งครับ 3,500 นะครับ ตัวนั้นก็หมุนซ้ายเหมือนกันแต่เป็นรอบ7นะครับ ตัวนี้ไม่มีกล่อง มีแต่ตัวรอกแบบนี้เลยนะครับมีแต่ตัวรอกนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆอีกทีนึงนะครับ สวยไหม ก็ยังถือว่าสวยนะครับ นี่เมทาเนียมนะครับนี่เมทาเนียมนะครับ ราคาคูราโดเลยนะครับ <laughs> นี่เมทาเนียมนะฮะราคาคูราโดเลยนะครับ3,100 บาทนะครับ ราคาคูราโดเลย นานะคนไหนสนใจก็ทักข้อความเพจมาได้นะครับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่รู้วิธีการซื้อนะครับผมจะวางลิงก์เพจ เหมือนเดิมนะครับเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ YouTube นะครับนานาก็กดเข้ามานะครับทักข้อความเพจมาครับกดลิงก์ทักข้อความเพจมานะครับ ก็ฝากกดสุดท้ายนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีรอกมาเสนอทุกวันนะครับเป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ผมโพสต์ตัวไหนนี่แป๊บเดียวปิดแป๊บเดียวปิดเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับน้าๆหลายคนบ่นกันนะครับ ตามไม่ทันเลยนะครับ <laughs> ปิดไม่ทันเลยต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะหาของมา ให้น้าๆได้ซื้อกันทุกคนแน่นอนครับ เดี๋ยวจะเอาของมาเรื่อยๆนะครับ ทันบ้างไม่ทันบ้างตอนนี้ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า กำลังจะเริ่มต้น กำลังจะสิ้นปีไม่ใช่กำลังจะสิ้นปีนะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะลงของเท่าไหร่ปีหน้า ถึงจะจัดหนักจัดเต็มกันอีกทีนะครับ ปีนี้ก็เพิ่งเริ่มทำ YouTube ด้วยนะครับ ก็ยังติดขัดบ้างนะครับ วิธีการพูดการรีวิวอะไรต้องขออภัยนาๆนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ 3,600 บาทนะครับ มีตัวเดียวนะครับผมขอบคุณมากครับ